สวัสดีนะคะแม่แม่ทุกท่านนะคะถึงก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรีภูเบศนะคะ วันนี้ก็มาติดตามอาการของน้ำโชค ฝนตกนะคะ ตอนนี้ ตากฝนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้ เพราะว่าอะไรนะ ซองเขาอะอยู่ข้างนอกหลังคา ก็เลยต้องเปียกฝน รอยดึงดึงไผ่กินนะเมื่อคืนดูนะคะแม่แม่ยืนหลับค่ะ ตอนนี้ก็ยังอ๋อตื่นแล้ว นึกว่าหลับต่อ เพราะว่านะคะขาเห็นไหมคะแม่ขาบวมบวมมาก เพราะว่าเดี๋ยวพ่อควานก็จะพากันล้างแผลแช่น้ำยา ซึ่งตอนนั้น
สวัสดีครับ
แม่อาจจะไม่อยู่
สวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านครับ มาดูช้าง
นี่นะคะ
พลายน้อยของฝา
พายนำโชคค่ะ
พลายนำโชคครับ
นะคะ บวมนะคะ
ที่เราไปเอามาเมื่อวานนะครับ
มาถึงบ้านก็กินใหญ่เลยเมื่อวานนะคะมาถึงบ้านก็กิน
ผิดนะครับ เอามารักษา
กินหญ้านะคะ ยืนยืนกินนะ
เอามารักษา แผลนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ดันขยะตรงเนี้ยออกให้หมดนะคะ ดันทิ้งดันทิ้งให้หมดเลยนะคะ รอไม่รอรถนะคะ แล้วก็จะต้องเนี่ยค่ะ น้ำออกนะคะ แต่น้องก็ต้องอยู่พื้นแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้ปัญหาคือ น้องตากฝนนะคะ ไม่มีไม่มีที่กันฝนให้นะคะแม่แม่ดูผ้าแชลมที่เรามีเราก็คือเราให้เราไปส่งภูเบศนะคะ มันขาดหมดแล้วนะคะ ตอนนี้สุดหล่อของเราหนุนนะคะ ลุงพายทองคำตากฝนอยู่นะคะ เสียสละให้พี่โชคเข้ามาอยู่ในนี้แทนนะคะ แต่ก็พากันตากฝนเดี๋ยวก็เคลียร์พื้นที่นะคะ วันนี้จะทำยังไงต่อก็แม่ๆก็ติดตามชม แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะนะคะ ตอนนี้ก็มีบ้านเราก็มีทั้งหมดห้าเชือกนะคะ มีหนุ่มหล่อมาใหม่เนี่ยคะนี่นะคะ หนุ่มหล่อของเรา ดูท่ายืนนะคะแม่ๆ
ครับ
หนูจะไป เดี๋ยวให้ดูให้ดูที่เท้า
เรามาดูช้าง
โอ้ยเขาเจ็บ โอ้ยโชคโชคยกขาหน่อยลูก ยกขาหน่อยลูก
ช้าง
บวม บวมนะ
เอามารักษานะครับ
บวมทั้งขานะคะ ถึงสะโพกบนนะคะบวมบวมมากด้วยนะคะดู
เท้าบวม มือก็ขาดครับ พิการหลายอย่างแล้ว
นี่ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้พี่ควานยังไม่ได้มาทำความสะอาดเด้อ
วันนี้เราจะมาล้างแผล
พี่ พี่ควานก็ยัง
จะมาล้างแผลพาย
ทำอยู่ตรงนู้นนะคะ อยู่ตรงนู้นกันอยู่นะคะ อันนี้ก็ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยพ่อ <laughs> อีกคนนึง เมื่อวานซึ่งเป็นยังไงไม่คุ้ม ไปก็ไปฟรี กระบะท้ายหลุดอีก โชคทำกระบะท้ายเขาพังอีกนะคะ เมื่อวาน
นอน
นี่นะคะ
ว่ายังไง
ตาเอ
ตัวนี้สวยนะครับ
สู้ๆเนาะแต่ได้หายนะครับเดี๋ยวนะคะ
สวัสดีคร
ตากฝัน
บ
ตากฝนโชคครับ โชคครับ โชค โชคครับ โชคครับ สวัสดีครับโชคสวัสดีครับ เร็ว บอกครับเลย
สวัสดีครับโชคขอเสียงหน่อยเลยสวัสดีครับ
โอ
โอ้มีเสียงน้ำจี
้ มีเสียงนะ
โอ้ย โตคือเป็นมีเสียงยังสั้น
หิวกล้วยไหมหิวกล้วยไหม
ในนอนบ่เมื่อคืนนี่
หิว หิวกล้วยไหม
พี่โชค
หิวกล้วยไหมเร็วๆครับก่อน
สวัสดีครับหิวยัง
หิวยัง
ครับเสียงเร็ว
โอ
โอ้มีเสียงน้ำตัวโตนี่เนาะ
้
ไหนดูแผลหายยัง ผมจะมา
แพ้หายยัง
ล้าง
นะคะ
แผลบวมมากนะครับขาหลังครับ เราเอาไปแช่น้ำอยู่เดือนสองเดือนนะครับ
ฮะ
พื้นหลังจะ บวม
หายยังลูก หนูหายยัง
เดินไม่ได้นะครับ
หนูหายยังลูก
ต้องพยุง
หายยังครับ
พยุงไว้ตลอดเลยครับ
คนหล่อนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็
พ่อควานเขาก็
คือ พ่อ
ไปที่
พ่อควานของปู่บุญนำนะคะก็มาช่วยนะคะวันนี้
สุรินทร์ ช่วยย้ายเขาไม่ค่อยได้นะครับเขาห้ามเลย
สวัสดีค่ะดูดึง
ที่ เอา
นะคะนี่ <laughs> ขนาดเจ็บด้วยค่ะแม่แม่มึง
รักษาให้ สุรินทร์นะครับ
ดึงไพ่ มากิน อันนี้คืออิ่มแล้วใช่ไหมไม่กินให้หมด เดี๋ยวก็จะให้พี่ควานตัดออกนะคะแม่แม่คะนี่เดี๋ยวดู
การหลายอย่างมือก็ขาด เท้าก็
โอ้ย ฝนก็ตก
ทะลุหมดนะครับเป็น
เนาะ ฝนตกทำไมก็ไม่รู้เนาะหนูตากฝนเลยเนาะ
หนอง บวม
เนาะ
กินกินกินขานี่หนักขานี่ไม่ค่อยพยุงตัวยังได้นิดๆหน่อย
นะคะ โจ๊กสวัสดีครับหน่อยเร็วสวัสดีครับแม่แม่ก่อนสวัสดีครับโจ๊กครับ ครับ ดูสังเกตที่งาใช่นะคะเพราะว่า
โชค ขอเสียงแน่
ใช้งาค้ำไว้นะคะใช้งาพยุงตัวไว้
สิกินบ่กล้วยอ่ะ
สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวให้กินกล้วย
ครับเด้อ
เร็วๆมี
ครับดีๆเด้อ
ครับดีๆก่อนเร็วลูก
ครับยังครับเสียงเลยเด้อ
เอา
ครับดีๆ
หาว
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมก่อน โอ
ดู
้
สวัสดีก็เป็นตัวเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวให้พี่ควานเอามาป้อนเด้อเพราะตอนป้อนแม่ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าแม่มีกล้วยอยู่เดี๋ยวให้พี่ควานมาป้อนเด้อพี่ควานทำความสะอาดอยู่ รอแป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงนะ นะคะมีมีกล้วยนะคะจากคุณแม่ ใจบุญนะคะท่านนะคะเมตตาไว้นะคะก็เดี๋ยวให้พี่ควานป้อนให้ช่วงที่ป้อนหนูอาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะแม่เพราะว่าวันนี้เป็นวัน เซนโดนตานะคะของเขมรนะคะซึ่งบ้านเราก็ต้องทำนะคะถึงสามที่นะคะตอนเช้านี้ก็จะไปที่ครูประกรรมใหญ่ก่อนนะคะจะเอาของไปให้อ่า ปู่ นะคะเส้นก่อนนะคะที่ครูประกรรมนะคะตอนช่วง
เต้ยเปิดน้ำมึงเต้ย
ตอนเย็นก็จะเป็นที่บ้าน นะ จะฉีดนะ
ล่างปืน
ตอนตอนเย็นก็จะเป็นเส้นที่บ้านนะคะ ยังยังไม่มียังไม่ได้เตรียมของอะไรเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานเรามามืดมากนะคะไปรับ ไปรับคนหล่อกลับมาค่ำค่ำเลย นะคะ นี่ก็ พ่อพ่อควานไพบุญนำนะคะก็ ล้างพื้นให้โชคก่อน นะคะก็ขอบคุณ <laughs> นะคะที่มาช่วยเรานะคะดูแลโชคนะคะแม่ๆนะคะก็ แม่ๆท่านใดจะเมตตานะคะกล้วยใส่ยาให้น้องโชคก็ติดต่อมาได้นะคะแม่ๆค่ะเพราะว่าน้องต้องเอ่อใช้กล้วยเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวหนูจะให้ไปดูตรงขาบวมเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะมุดไปทางนี้
โอ้ ทางนี้เปื่อยอีกแล้ว
เอาสองข้างเลยเหรอ
สองข้างเลย
โอ้ยหนอโชคเอ้ย สู้นะลูกสู้ให้หายนะลูก พวกเราจะรักษาเจ้าให้หาย อ่ะนี่นะคะ เนี่ย เนี่ยบวม บวมจนห้อยเลยนะคะโอ้ยจับหน่อยจับหน่อยแม่ไม่ได้ทำอะไรจับนิดนึง เนี่ยค่ะ
รอเต้ยมาสวัส
อืม
ดี
เดี๋ยวรอพี่เต้ยมากวาดขยะออกให้ข้างนี้ก็เริ่มเปื่อยอีกแล้วนะแม่ๆนะคะ โอ้หิวน้ำแต่เช้าเลยคนรอเรานะคะ โอ้ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้พายนำโชคด้วยนะคะแม่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้พายนำโชคนะคะที่เอามารักษาพื้นเท้ากับเรานะคะให้หายนะคะก็ฝากแม่ๆผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะแวะเมตตากล้วยใส่ยาให้โชคด้วยนะคะ ตอนนี้ของเรามีทั้งหมดห้าเชือกนะคะรวมหนุ่มหล่อนำโชคนะคะ คุณลุงต้องเสียสละไปตากฝนอยู่นะคะก็ คลิปนี้ไลฟ์นี้แม่ควานขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ